เจอกันครั้งแรก คิดว่าน่าจะเป็นความจำไม่ดีที่ตอนที่ถ่ายหนังค่ะประมาณสัก8 ปีที่แล้ว ความประทับใจครั้งแรก เอ่ม ก็น่าจะเป็นแบบช่วงที่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนได้แชร์ความคิดกันแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในความเขาพูดถึงแฟนคลับพี่เขาบอกว่าคือเหมือนเราอะอยู่ได้ด้วยแบบพวกเขานะเขาแบบเป็นแบบแรง support อะไรอย่างเงี้ยเวลาทุกครั้งที่แบบเขาเจอกับแฟนคลับแล้วเขาก็จะเต็มที่อะไรประมาณนี้อย่าละทิ้งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยแบบโหทำไมแบบถึงมีมุมมองแบบด้านที่เราแบบไม่ได้คิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทริปที่ไปด้วยกันครั้งแรกเชียงใหม่ค่ะ พกเพื่อนไปด้วย ของขวัญชิ้นแรกที่ได้รับ เออ จำไม่ได้อะจำไม่ได้อะจำของขวัญที่ตัวเองให้ได้ค่ะเป็นนาฬิกาค่ะ ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
นานๆงอนสักทีนึงแล้วเรามีวิธีการง้ออะไรคะ
ทำเสียงสอง <laughs> ทำเสียงสองแล้วก็เรียกคะแนนสงสารค่ะอันนี้ค่อนข้างได้ผล อะไรพี่เวียเป็นเรื่องแรกอะคะก็ขอบคุณละกันนะคะขอบคุณสำหรับเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบผ่านมาแล้วก็เบลได้เรียนรู้อะไรจากพี่เวียเยอะมากๆพี่เวียเป็นคนที่มองคนอื่นได้แบบมันเป็นมุมมองที่ทำให้เหมือนเบลได้ปรับตัวเองด้วยแล้วก็เบลรู้สึกว่าเบลเป็นคนดีขึ้นเพราะว่าพี่เวียด้วยก็ขอบคุณนะคะ